ทางด้านนายอำพล กิตติอำพล องคมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬตรวจติดตามความก้าวหน้าและก็ให้คำแนะนำในการดำเนินงานตามโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าด่านวิเวกในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าด่านวิเวก ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโครงการที่พระอธิการปรีดา ฉันทกโรนะคะ เจ้าอาวาสวัดป่าด่านวิเวก ได้ขอพระราชทานถวาย แล้วในการนี้ค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกิจขออภัยค่ะ ให้นายอำพลกิตติอำพล องคมนตรี เป็นประธานกรรมการโครงการพุทธสถาน ทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าด่านวิเวก ในพระบรมราชูปถัมภ์และก็เป็นประธานอนุกรรมการติดตามและบริหารโครงการดังกล่าวค่ะ โดยมีประธานองคมนตรี และสมเด็จพระมหาวีระวงศ์และพระอธิการปรีดา ฉันทกโรเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ค่ะ โดยนายอำพล กิติอำพล องคมนตรี ก็ได้เป็นประธานในการประชุมร่วมกับนายจุมพจน์ วรรณชัดสิริค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตลอดจนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง นั่นก็เพื่อติดตามความก้าวหน้า และให้คำแนะนำในการดำเนินงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ที่ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว
ในโอกาสนี้ค่ะ ที่ประชุมกับมีมติให้กรมป่าไม้เหตุการณ์สำรวจนะคะจะทำบัญชีพันธุ์ไม้แล้วก็พันธุ์สัตว์ในพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะคะ แล้วก็มีการบริหารจัดการดูแลรักษา โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน โดยให้ราษฎรค่ะ สามารถจัดเก็บของป่าหาเห็ดหรือว่าหน่อไม้นะคะ เพื่อการบริโภคได้เท่านั้นค่ะ
โดยนอกจากนี้ค่ะ ที่ประชุมก็เห็นควรให้กรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก เข้ามาทำการศึกษาสมุนไพรในพื้นที่ ซึ่งเป็นพื้นที่โครงการพุทธสถานทรัพยากรเฉลิมพระเกียรติ ที่มีคุณค่าหลากหลาย และสมุนไพรที่หายากเนาะค่ะ โดยเฉพาะต้นจันแดง และก็ต้นถอดเสียน ซึ่งเป็นสมุนไพรที่อยู่ในตระกูลพันธุ์ที่สำคัญและก็หายากค่ะ
ค่ะ ในทุกปีนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับจังหวัดค่ะ คณะกรรมการดูแลวัดนะคะรวมไปถึงฝ่ายความมั่นคง ทหารมทบ29แล้วก็กอรมนเนี่ยเพิ่นก็ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ ได้พากันมาปลูกป่าเสริมไว้พร้อมนะคะ ปลูกป่าไม้เนี่ยเสริมไว้พร้อม พันธุ์ไม้ต่างๆเนี่ยเสริมไว้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้สูญหายไป แล้วก็มีการเฮ็ดแนวกันไฟไว้พร้อมค่ะ
ค่ะ
เอิ้นว่าเข้าป่ากันทุกปีนะคะ หาเห็ด หาไม้ หาหน่อไม้ หาหยังในป่า แล้วก็ต้องปลูกเพิ่มนำนะคะ เพื่อสิบ่ได้ มันสิบ่ได้หายไปเลยเนาะ
ค่ะ